พี่น้องคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วกิจกรรม หมอลำลงท่ง ไลฟ์หมอลำลงท่งผู้ใดบ่เข้าถือว่าพลาดอย่างแฮงเลย เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ของ คณะหมอลำที่เฮาบ่เคยเห็น ก่อนสิไปสิมาก็สำบายดีครับพี่น้องปองไป มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณย่ากะมาแล้ว jo ทู Official และสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ยางรัดผมบิลินดา สีหวาน ยางนุ่มบ่รั้งผม ซื้อได้ใน Shopee เด้อพี่น้อง พี่น้องคะ มื้อวานนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม เป็นมื้อที่หมอลำเสียงวิหคเพิ่นบ่มี งานจ้าง เพิ่นก็เลย มี กิจกรรมกับ เขาเจ้าเอิ้นหยังกิจกรรม พิเศษพิเศษสำหรับพนักงาน ไปสูบปลาไปสูบหนองน้ำไปจับปลาอยู่หนองน้ำบ้าน เฮียอ้วนบ้านปู่อ้วนของอีหลาน้อย แล้วก็เป็นกิจกรรมตอนภาคเช้าก็มีการเลี้ยงพระนะคะนินิมนต์พระไปฉันเพลบ่แม่นภาคเช้าภาค นิมนต์พระไปฉันเพล ไปไป ฉันแบบขันโตก ช่วงเช้าทำบุญช่วงบ่ายก็ แข่งขันจับปลา พี่น้องเอ้ยม่วนแฮงหลาย เป็นการจับปลาเป็นการคืน คืนกิจกรรมดีๆให้ ให้พนักงานให้หมอลำให้คลายเครียด ให้มีอิหยังเฮ็ดร่วมกันร่วม รวมทั้งเป็นความสามัคคีของหมอลำ เป็นการแข่งขันจับปลา ม่วนหลายจับปลาพี่น้องเอ้ยแต่โตใหญ่ๆปลาค่อปลานิล จับแล้วก็มาตอนแข่งขันกันจับปลานี่ก็แบ่งออกเป็นสามทีมเนาะ สามทีม ทีมคอนวอย ทีม บาคาลาย แล้วก็ทีมแดนเซอร์ จับออกมาแล้วก็มา ในระหว่างที่จับปลาสนุกสนานแฮงพี่น้องค่ะ แล้วก็มาทำอาหาร แล้วก็แข่งขันอาหาร แล้วก็มีมีรางวัลให้นำ มีกับมี รางวัลสนับสนุนจาก อ่าสปอนเซอร์นำนะคะ สนุกสนานแฮงอันนี้ก็ผ่านไปแล้วพี่น้องค่ะ และกิจกรรมที่ที่เฮาจับตามองซึ่งเป็นที่สนุกสนานเป็นเป็น ออกมาคลิปเพียบเลย คืออีหลาจับปลาพี่น้องเอ้ยอีหลาน้อยคุณย่าถ้าเห็นหน้าคุณย่าก็ต้องเว้าเรื่องอีหลาน้อย <laughs> น้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกพ่อนก ลูกพ่อนกคักๆอันเนี้ยเหมือนกันเป๊ะเลยเฮ็ดอีหยังต้องเฮ็ดให้สุดเฮ็ดอีหยังต้องเฮ็ดให้ถึง อีหลาน้อยเป็นเป็นคนที่มี คลิปเอ้ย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 ไลฟ์เมื่อวานน่ะเห็นความมุมานะความพยายามของอีหลาน้อยอย่างแฮงและที่แน่ๆคือเป็นกิจกรรมที่เขาชอบ กิจกรรมแบบบ้านๆกิจกรรมแบบเล่นน้ำเล่นโคลนแต่เล่นโคลนยังไงให้น่ารักพี่น้อง เล่นโคลนยังไงให้ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็น่าฮักผู้ใดเว้าถึงน้องสิบ่ขึ้นจากน้ำเลยแม้แต่จับปลาได้จับปลาได้แล้วก็สิลอยน้ำน้อยๆก็ลอยได้ คลุกได้คลุกขี้โคลนบ่ได้ห่วงความสวยบ่ได้ห่วงความเป็นนางเอกบ่ได้ห่วงเล็บบ่ได้ห่วงอิหยังทั้งสิ้นผมเผ้าซึ่งมีความเป็นธรรมชาติของอีหลาน้อยอย่างแฮงเลยเป็นความเป็นธรรมชาติน่าฮักแฮงหาปลาก็หาเก่งตั้งใจมุมานะเฮ็ดให้สุด หลังจากที่ขึ้นร้องเพลงสองเพลงไหมสองเพลงอีหลาน้อยร้องสองเพลงเพราะว่าโอ้ไม่ใช่สิร้องสุดท้ายอ่ะตอนแรกพ่อจ๋าว่าจะให้ร้องสองเพลงแต่อีหลาน้อยก็มีการประท้วงนิดๆว่าสิบ่ให้หนูเตรียมของเลยบ่ชุดที่อีหลาใส่ไปก็ยังเป็นที่น่าจับตามองบูทสีส้มเสียดายติดในตมไปแล้วมีความน่าฮักตั้งแต่รองเท้าบูทมีความเตรียมพร้อมมีความทุกอย่างเลยน้องทำกิจกรรมอีหยังก็ช่างเขาจะใส่ใจเด็กน้อยคนนี้เขาสิใส่ใจกิจกรรมมีความเอ่อเอาเล่นอีหลาก็ชอบเล่นแหละเอาเป็นกิจกรรมที่อีหลามักแหละแต่การหาปลาของอีหลาก็เห็นเพราะอีหลาก็หาปลาอย่างอย่างใจจดใจจ่ออย่างมุมานะมีความพยายามที่สิหาปลาแล้วก็เฮ็ดบ่บ่หล่อแหลแหมทำจริงเอาจริงเอาจังป๊าดการจับปลาก็คือกันโอเคน้องก็ตัวน้อยก็ได้ตัวน้อยแหละเพราะว่าอ่าอีหลาก็บ่มีอุปกรณ์เนาะด้วยความที่บ่มีอุปกรณ์นำหมู่ไม่มีอยากส่งสวิงคุณยายคิดว่าอยากส่งสวิงไปไปให้อีหลาถ้าอีหลาเอาสวิงไปจากบ้านอันนึงนะอีหลาแชมเปี้ยนเลยลูกแต่นี่ขนาดแต่ก็ดีแหละให้อีหลาแบบนี้แหละให้อีหลาเล่นไปเล่นมาลอยในน้ำจับนู่นนี่นั่นก็โผล่ขึ้นมาก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยแต่บ่เป็นหยังนักรบย่อมมีบาดแผลเสมอแต่มีความน่าฮักมีความมีความจริงใจมีความใส่ใจทุกอย่างเลยมีเอาจริงหาปลาลอยน้ำเล่นคุกเล่นตมเล่นตมจังไดให้น่าฮักพี่น้องเอ๋ยจับปลาก็จับวิ่งจับอย่างอย่างจริงจังอย่างเอาใจใส่บ่งบอกถึงความมุมานะของอีหลาบ่ได้ว่าแต่แต่สิโอเคเลยน้องสนุกแต่ความมุมานะอยู่ในนั้นมองให้เห็นความมุมานะของของน้องมองให้เห็นว่าถ้าเฮ็ดตั้งใจสิเฮ็ดอีหยังแล้วต้องเฮ็ดให้ได้ เหมือนคำโบราณเพิ่นว่าไว้ตั้งใจเฮ็ดไม้พายเรือ ถ้าบ่เป็นไม้พายเรือให้เป็นไม้จิ้มฟันก็ยังดี อีหลาน้อยก็คือกัน อีหลาน้อยอาจสิบ่ได้ปลาโตใหญ่โตโตเพราะว่าน้องยังเด็กแล้วก็อุปกรณ์ไม่พอ แต่น้องก็นั่งได้ได้ปลาใส่ถุงพายมาได้ปลาอีหลาจับได้แหละปลาอาจจะเป็นตัวเล็กตัวน้อย แต่อีหลาก็เฮ็ดด้วยความจริงใจ แล้วก็เฮ็ดให้ให้เฮารู้ว่ากิจกรรมของวันที่ของวันที่สิบสองที่ผ่านมานี่ มีความสนุกสนานมีความเป็นกันเองขนาดใดเสียดายตอนจบบ่ค่อยเห็นอีหลาน้อยเนื่องจากน่าสิเมื่อยหลายคนบอกว่าอีหลาน้อยน่าสิเมื่อยน่าจะไปไปนอน เพราะว่าการการบืนตมนี่บ่บ่ธรรมดาตมมันโลมเนาะพี่น้องค่ะตมมันโลมอีหลาก็เล่นอยู่บักโดน เมื่อยแน่นอนล้าแน่นอน แต่ตอนดึกเห็นลุกขึ้นมาหาอาหารกินอยู่นะคะ เห็นชวนพี่ส้มไปหาอาหารกินอยู่ว่าไปเบิ่งความน่าฮักน่าแพงของอีหลาหน่อยนิดนิดนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ขึ้นง่ายดอกพุ่นน่ะ น้องอ๊ะอายนะครับได้ลงแล้วบ่ขึ้นง่ายอีหลีใจเอาครับ น้องอ๊ะอายสกุณาพร